ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็พบกับเฮียพงษ์นะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับเฮียก็จะคัด บอลนะครับมาให้ที่หน้าห้อง YouTube 1 ตัวนะครับ1ตัวก็บอกไว้ก่อนนะครับ ก็ใครอยากได้ รับทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับ ก็มาเอาในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มนะครับ ตอนนี้เฮียดูแลอยู่ประมาณ 2-3 กลุ่มนะฮะให้บอลแม่นๆนะครับ เมื่อวานเนี่ยฮะ เมื่อวานให้บอลสดนะครับ เข้าทุกคู่นะครับ สมาชิกอิ่มหมดเลยครับ ดูฮะ6 โมงแดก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 กันทุกคนนะฮะ เนี่ยครับทั้ง 2 กลุ่มเลยนะครับ ทั้ง 2 กลุ่มเลยนะครับ เพียงแค่ท่านมียูทของยูฟ่าโมฟันนะครับยูฟ่าโมฟันท่านก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีๆนะครับ ย้ำเลยว่าฟรีนะครับ เงินอยู่ในยูทของท่านปกติเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครได้เอาไปไหนนะครับ ท่านสามารถเอามาตามนะครับทีเด็ดในกลุ่มนะครับ สำหรับ ช่อง YouTube เป็นบอลฟรีนะครับ ในกลุ่มก็ถามว่าเข้ากลุ่มก็ฟรีเหมือนกันนะครับ เพราะยังไงท่านก็ต้องวางเดิมพันอยู่แล้ว ท่านเพียงแค่เอา user นะครับของยูฟ่าโมฟันนะครับ เอามาเข้าร่วมกลุ่มกับพวกเราได้เลยนะครับ เนี่ยฮะให้ทั้งคืนนะครับ แตกแตกนะฮะที่ขีดถูกนี่ถูกไปหมดนะฮะ รวยนะครับ อยู่กลุ่มนี้รวยอย่างเดียวนะครับ ตี 5ตี 4ตี 5เราก็ยังให้กันเรื่อยๆอยู่นะครับ3-4 ทุ่มบอลเตะเรายังให้กันอยู่นะครับ เห็นไหมดอร์ทมุนด์รอหรือไงฮะ แล้วก็ตอนเช้ามาเรามาสรุปผลกัน แต่ถ้าเป็นบอลสดเราจะลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ท่านก็สามารถทำกำไรนะฮะ ยกนิ้วให้กันเป็นแถวเลยนะครับ เห็นไหมครับ ของจริงนะครับ ของจริงนะครับ กลุ่มนี้นะครับ ก็มีการดูแลมีการ support กันทั้งวันทั้งคืนนะครับ ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะครับ ยิ่งวันไหนมีบอลญี่ปุ่นนะครับ หรือบอลเกาหลีบอลออสพวกนี้นะครับ ก็จะมีการนำเล่นสดๆเลยนะครับ ก็แทงจนได้กำไรนะครับ แทงจนได้กำไรนะครับ ไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับ หนึ่งคู่วันนี้นะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์คู่ เป็นบอลยูโรป้า ยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับของฤดูกาลนี้นะครับ เป็นบอลถ้วยเล็กของลีกยุโรปนะครับทวีปยุโรปนะครับ วันนี้เฮียจะมาวิเคราะห์คู่ระหว่างสลาเวียปรากนะครับ ทีมอันดับ1นะครับของ สลาเวียปรากนะครับ ทีมอันดับ1ของลีกเขานะครับ แล้วก็เจออาร์เซนอลนะครับ ทีมอันดับ9นะครับของลีกอังกฤษนะครับ เมื่อวาน ก็น่าจะวิเคราะห์คู่ เมืองปรากนี่แหละครับ เมื่อวานนะที่ว่าพลาดไปนะครับสลาเวียปรากนะครับ พบกับอาร์เซนอลเป็นทางด้านอาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับ นัดแรกเสมอกันไปด้วยสกอร์1-1นะครับในบ้านของอาร์เซนอลนะครับ นัดนี้สลาเวียปรากมีของแน่นอนนะครับ ไม่ยอมแน่นอนนะ แล้วมาต่อ rate ราคานี้ครึ่งลูกไปครึ่งควบลูกแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทีมเขากำลัง top form มากนะครับ ไปดูสถิติของสลาเวียปรากกันก่อนเลยนะครับสถิติของสลาเวียปรากนะครับล่าสุดเขาเพิ่งเสมออาร์เซนอลมา 1-1 นะครับ ที่ทั้งสองทีมเคยเจอกันมานะครับแล้วก็ย้อนไปปี 2007 เลยนะครับก็เสมอกัน 0-0 นะครับ ปีนั้น 2007 ตอนนั้นชุดนั้นอาร์เซนอลเก่งเหลือเกินนะครับ ชุดปี 2007 อาร์เซนอลเก่งมากเลยนะครับชุดนั้นชุดเทพเลยนะครับชุดไร้พ่ายนะครับก็ชนะสลาเวียปรากไป 7-0 นะครับ ไปดูผลงานของเจ้าบ้านกันบ้างนะครับผลงานของทางเจ้าบ้านนะครับล่าสุดชนะสปาร์ตาปรากไป 2-0 นะครับเสมออาร์เซนอลนะฮะในยูฟ่า UCL เนี่ยครับ1-1 นะครับแล้วก็เสมอเบอร์โน่ 0-0 นะครับชนะโอปาวา 4-0 นะครับแล้วก็ โอ้โหบุกไปชนะกลาสโกเรนเจอร์ถึงถิ่นเลย2-0 นะครับนัดนี้เขา ช่วงนี้เขา top form นะฮะฮอตเหลือเกินนะครับทั้งในลีกของตัวเองนะครับ ลีกของตัวเองก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ในถ้วยเวทียุโรปเขาก็ยังฟอร์มดีฟอร์มเยี่ยมอยู่นะครับ ไปดูฟอร์มของอาร์เซนอลกันมั่งนะครับอาร์เซนอลล่าสุดก็เพิ่งกดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา 3-0 นะครับแล้วก็เสมอสลาเวียปราก 1-1 นะครับแพ้ลิเวอร์ 3-0 นะครับเสมอเวสต์แฮม 3-3 แล้วก็แพ้โอลิมปิกอสมา 1-0 นะครับ ฟอร์มถือว่าในลีกเพิ่งกลับมานะครับอาร์เซนอลในลีกนี่ ล่าสุดก็ชนะเชฟฟิลด์ 3-0 นะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับแพ้ลิเวอร์แล้วก็เสมอเวสต์แฮมมานะครับฟอร์มถือว่ากำลังเข้าฝักเหมือนกันนะครับในลีกนะครับส่วนเวทียุโรปอาร์เซนอลฟอร์มไม่ดีเลยนะครับฟอร์มไม่ดีเลยและวันนี้บุกไปเยือนสปาร์ตาปรากด้วยสลาเวียปรากด้วยวันนี้ดู จะ รอดยากนะครับเฮียมองว่าเกมเนี้ย อาร์เซนอลต่อนะครับบุกไปถึงถิ่นแล้วไปเป็นบอลต่อเขาด้วยนะครับนัดนี้ถ้าใจแข็งๆหน่อย ลองสลาเวียปรากไปเลยนะครับที่ครึ่งควบลูกนะเดี๋ยวเราไปดูเรทราคาน้ำกันนะครับเรทราคาค่าน้ำคู่นี้นะครับที่น่าสนใจนะครับเปิดเรทราคามาที่ครึ่งลูกนะครับแล้วก็ไหลมาครึ่งควบลูกนะครับ ไหลครึ่งควบลูก น้ำก็ยังอยู่ที่ฝั่งเจ้าบ้านอยู่นะครับ ราคาอยู่ฝั่งเจ้าบ้านตั้งแต่ราคาครึ่งลูกแล้วครับราคาครึ่งลูกแล้วนะครับแต่คู่นี้ตามเกณฑ์เลยครับ Under Over เขาเริ่มที่2ลูกครึ่งนะครับของลูกครึ่งนะ วันนี้อาร์เซนอลเฮียมองว่าราคาต่อแพงไปนะครับแพงเวอร์ไปให้มีราคาให้เลือก ที่ครึ่งควบลูกนะครับแล้วนัดแรกก็เสมอกันมานะครับ1-1นะครับนัดแรกเสมอ 1-1 นะครับ เป็นบ้านอาร์เซนอลนะครับแล้วสลาเวียปรากไปยิงอาร์เซนอลคาบ้านได้ away goal นะครับนัดนี้สลาเวียปรากดูทินนะครับ แค่ทำยังไงก็ได้ไม่ให้อาร์เซนอลยิงนะครับแล้วก็จบ 0-0 ก็กินเดิมพันด้วยสลาเวียปรากเข้ารอบต่อไปด้วยนะครับ ไปดู ของยูฟ่าโมฟันกันบ้างนะฮะยูฟ่าโมฟันเปิดราคานี้ฮะมีราคาที่เราเลือกอยู่แล้วนะครับราคา ครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ครึ่งลูกแล้วก็ราคาปอราคา1ลูกนะครับ เรทราคามีอยู่4ราคาเลยนะครับอยู่4ราคาเลยมีน้ำให้เลือก ตั้งแต่ 1.47 เลยนะฮะน้ำต่ำๆน้ำน้อยๆนะครับแต่วันนี้ให้ เลือกลองไปที่ฝั่งสลาเวียปรากนะครับ ลองสลาเวียปรากที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับครึ่งควบลูกน้ำ 0.90 ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นทีเด็ดให้แล้วกันนะครับก็1คู่นะครับอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมก็แจ้งไปในแล้วนะฮะตัวต้นคลิปนะครับว่าทีเด็ดในกลุ่มมีตัวนี้นะครับ เรามีอยู่ 3-4 กลุ่มนะครับแต่ตอนนี้เอามาแนะนำกันแค่2กลุ่มก่อนที่ว่าตอนนี้สมาชิกโอ้โหเยอะแยะเลยครับสมาชิกนี่ รอทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับร้องมาก็จัดให้นะครับแล้วก็เบิกอย่างเดียวนะฮะถอนนะฮะพวกเราถอนอย่างเดียวนะครับ อยู่ในกลุ่มสมาชิกนี่มีโอกาสได้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับถามว่าเสียไหมเสีย ยอมรับยืดอกแบบลูกผู้ชายเสียครับแต่เปอร์เซ็นต์ในการกินเดิมพันมากกว่า 80% แน่นอนนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็ เจอกันในไลฟ์สดนะฮะถ้าท่านใดเห็นคลิปนี้ท่านรีบไปสมัครมานะฮะยูฟ่ามูฟันแล้วเอายุทธมาให้เฮียนะครับเอายุทธมานะครับเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดในกลุ่มนะครับวันนี้นะสำหรับวันนี้ก็โอเคนะฮะให้เพียง1คู่นะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ